เมื่อวานนี้นะคะพ่อปู่ของบีนั่งคุยโวใหญ่เลยค่ะ เนื่องจากว่าแม่ย่าของบีนะคะ ได้ไปนวดที่ร้านนวดไทยแห่งหนึ่งร้านนวดร้านนี้นะคะ อยู่ที่โบสถ์เวย์ค่ะ แล้วก็มีสาวไทยคนหนึ่งนะคะ มานวดให้แม่ย่าของบีค่ะ แล้วเขาก็คุยกันไปกันมานะคะ พี่สาวไทยคนนี้นะคะ มีชื่อเหมือนบีเลยค่ะ ชื่อจริงเหมือนกันนะคะ ชื่อพรสวรรค์บ้านพี่เขาอยู่พิษณุโลกนะคะ ถ้าพี่จำไม่ผิดเรื่องนี้นะคะ เป็นเรื่องที่แม่ย่าเล่าให้บีฟังเมื่อวานนี้ค่ะเขาคุยกันไปกันมานะคะก็พูดถึงเรื่อง Egg Lady ค่ะหรือว่าผู้หญิงทอดไข่ดาวนะคะ ไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกันบ้างนะคะ แต่ที่บีจับใจความได้ ก็น่าจะพูดถึงเรื่องบีทอดไข่ด้วยค่ะบีก็เลยถามแม่ย่าไปว่าเขารู้จักบีไหมเขาเคยเห็นวิดีโอของบีไหมแม่ย่าก็บอกบีมานะคะ ว่าผู้หญิงไทยคนนี้เคยเห็นค่ะ แล้วพ่อปู่ของบีนะคะ ที่นั่งข้างๆ แกก็พูดออกมาค่ะ ไม่ใช่แค่รู้จักบีหรอกเขาก็ต้องรู้จักฉันด้วยสิ ไม่เห็นหรอกว่าฉันได้ยอดวิวเท่าไหร่ทำยอดวิวได้ขนาดนี้ต้องรู้จักฉันด้วย แล้วน้ำเสียงของพ่อปู่นะคะ คือภูมิใจในตัวเองสุดๆเลยค่ะทุกคนค่ะ ถึงเวลาที่พวกเรานั่งทานข้าวด้วยกันนะคะบีก็เลยถามแม่ย่าอีกครั้งค่ะ ว่าผู้หญิงไทยคนนั้นรู้จักบีจริง ๆ ใช่ไหมแม่ย่าของบีก็ตอบว่าใช่ค่ะ บีก็เลยอวยพ่อปู่ไปค่ะ บีบอกว่าพ่อเห็นไหมพวกเราดังในอังกฤษแล้วนะ คนไทยที่อยู่ในประเทศอังกฤษรู้จักพวกเราสองคนด้วย ต่อไปต้องทำคลิปเยอะๆแล้วนะแล้วพ่อปู่ของบีก็นั่งยิ้มค่ะทุกคน บีก็เลยบอกแกไปอีกว่าถ้าพ่อไปเที่ยว บอกให้แม่ถ่ายวิดีโอแล้วส่งมาให้บีด้วยนะ จะได้มีวิดีโอของพ่อโพสต์ลงเยอะๆ แฟนคลับของพ่อจะได้เห็นด้วยว่าพ่อไปเที่ยวที่ไหนบ้างแล้วพ่อปู่ของบีนะคะ ก็ตอบตกลงค่ะพ่อก็บอกมาอีกนะคะว่า ต่อไปถ้าฉันไปเมืองไทย เวลาออกมาจากสนามบินจะได้มีคนถือป้ายรอแกด้วย เดินไปไหนถ้าคนจำได้เขาก็คงจะเข้ามาขอถ่ายรูปด้วย
นี่แหละค่ะทุกคนค่ะพ่อปู่ของบีคือมีความสุขและมั่นใจในตัวเองสุดๆเลยค่ะ
เนื่องจากว่าบีลงคลิปของพ่อปู่บ่อยๆนะคะ ก็มีพี่ๆเพื่อนๆเข้ามาถามเหมือนกันค่ะ ว่าแม่ย่าไปไหน ที่จริงแม่ย่าก็อยู่ที่บ้านกับพวกเรานะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะแม่ย่าเกษียณมานานแล้วค่ะ แกก็เลยซื้อบ้านคอนเทนเนอร์ไว้นะคะ เป็นบ้านพักตากอากาศไว้สองหลังค่ะ แม่จะชอบออกไปพักไปเที่ยวเล่นที่บ้านพักตากอากาศนะคะ สลับกันไปในแต่ละที่ค่ะ มาอยู่บ้าน 2-3 วัน ออกไปเที่ยวบ้านพักตากอากาศ 2-3 วันแล้วก็กลับมาบ้านค่ะ คือจะบอกว่าชีวิตของแม่ย่านะคะ เป็นอะไรที่น่าอิจฉาสุดๆเลยค่ะ ออกไปเที่ยวได้ตามอิสระเลยนะคะแต่ว่า enjoy กับชีวิตตัวเองค่ะบีชอบการใช้ชีวิตของผู้สูงอายุในต่างประเทศมากๆเลยค่ะ แบบว่าอยากไปไหนก็ไปนะคะ อยากไปเที่ยวก็ไปเที่ยว ในปีหนึ่งนะคะ พ่อปู่และแม่ย่าของบีพากันออกไปเที่ยวต่างประเทศ 3-4 รอบเลยค่ะ เมื่อก่อนนี้นะคะ พ่อปู่ของบีบอกว่าคงไม่ได้ไปเที่ยวที่ไทยแล้ว เพราะต้องนั่งเครื่องนานมากๆ แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้นะคะ ตั้งแต่พ่อปู่ทำคลิปมา เหมือนว่าแกอยากจะกลับไปเที่ยวที่ประเทศไทยอีกค่ะ ดูเหมือนว่าแกหวังจะให้แฟนคลับมาหาค่ะ แบบว่าอยากกลับไปเที่ยวที่ไทยนะคะ เพราะว่ามีแฟนคลับที่ไทยด้วย เห็นพ่อมีความสุขแบบนี้ก็ดีไปอีกค่ะทุกคน ถ้าพี่คนไทยที่นวดให้แม่ย่าของบีผ่านมาดูคลิปนี้นะคะ คอมเมนต์ทักทายบีได้เลยนะคะ เผื่อบีมีโอกาสได้ไปเที่ยวแถวโบสถ์เวย์จะได้แวะเข้าไปที่ร้านนวดด้วยค่ะ